ดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ชื่อช่องว่ามีไนค่ะเย่วันนี้ลงคลิปช้าอีกแล้ว ทุกคนต้องขอกราบขอโทษอภัยมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เราลืมไปเลยนะคะ ว่าต้องทำคลิปนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Obby นะคะ แบบหลากหลายเลยนะคะเอ่อที่มีชื่อว่าหอคอยโคตรเยอะเลยนะคะ อย่างเนี้ย ต้องซื้อสปริงปะ สปริงกระโดดซื้อไม่ได้ต้องซื้อ Robux อ่ะวันนี้จะมาเล่นในโหมดที่มีชื่อว่า เอ่อโมจินะคะเออหอคอยไดฟุกุ มาดูกันว่าจะกุขนาดไหนนะคะ จะขอใช้อันนี้ช่วยชีวิตดีกว่าว่ายเหมียว โอ้ my god ตกบ่อยไปมุ้ย ช่วงนี้เรารู้สึกว่าลงคลิปช้ามากแต่ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ยังไงเราก็ทำอยู่แล้วแหละ ถึงเราจะทำคลิปช้าแต่เราก็ทำนะทุกคน อย่าเพิ่งตกใจกันนะ ไว้เหมียวไว้เหมียว น่าจะเป็นสายแบบเติมเนาะ สายแบบ Robux อะสายเติม Robux อะคือมิวจะได้แบบซื้อสปริงกระโดดแม่งเลยทุกคน แต่แบบ โอ้ my god โอ้ย my god ตกอีกแล้ว ลองดูช่องนี้ดิผมขึ้นได้โอ้ขึ้นไม่ได้ มิวอยากเติม Robux เหมือนคนไปกินเนี้ยน่ารักอะ ตัดมาที่เราสายฟรี แต่สายฟรีก็ดีเลยนะจะได้มีตังค์กินข้าว เออเมาเกินเมาไปเดี๋ยวคนที่เขาแบบสายเติมแล้วเขาก็โกรธเอาหรอก ไว้เนี่ยชาจะตกอะไรนักหนาวะ เมื่อกี้ลืมเบาเสียงนะทุกคนต้องขออภัยมาก มันก็ยังแบบเล่นวนๆอยู่เหมือนเดิม เราไปได้ตัวมาใหม่แล้วทุกคนเอ้า เอ้า อะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ยตกใจปะ เมื่อกี้บิวโคตรตกใจเลยเมื่อกี้มันมันแบบ มันลื่นขึ้นมาเองเลยนะ เมื่อกี้แบบไม่มีใครบังคับเลยนะเว้ย เฮ้ย อุ้ยเกือบตก หูอันนี้ยากอ่ะอือหือ มันยากอีกหน่อยไหมมันเล็กอะทุกคน มันยากอีตรงที่มันว่ามันเล็กอะทุกคน เราไปเปลี่ยนตัวมาใหม่แล้วนะทุกคนใครที่เห็นเราใน Brookhaven นะคะใส่แบบ ใส่เราเปลี่ยนตัวใหม่แล้วใน Brookhaven เราแต่งถ้าเกิดว่าใครเห็นเราใน Brookhaven นะคะถ้าเราแต่งตัวเป็นนางฟ้าแบบมีปีกด้วยอันนั้นคือตัวเรานะคะ สามารถเข้าไปทักทายได้เลยนะ แต่บางทีมิวอาจจะแบบอืมอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้คุยด้วยนะเพราะว่าแบบ มิวไม่รู้ไงเหมือนบางทีเขามาถามอะไรต่างๆโอ๊ยไม่ก็ตกอีกแล้ว ทุกคนเรามีเรื่องจะบอกคือมาวันนั้นอะมิวอะได้แบบ มิวได้ไปดูไลฟ์พี่ปออะทุกคนแล้วมิวก็แบบไปได้เขามาเป็นเพื่อนแต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าพี่เขากดรับเราเป็นเพื่อนแล้วนะแต่ว่าเราเผลอไปกดบล็อกเขาอะเออเสียใจเลยอะ ตอนนั้นพี่เขาไลฟ์สดเล่นความสวยประทับความงามแต่งตัวสวยประทับใจอะทุกคนแล้วมิวก็แบบ อยากจะเข้าไปเล่นด้วยนะแต่ว่าแบบตอนนั้นเราเราอะอุตส่าห์แบบ ใช่ตัวพี่ปอยโคนี่เปล่าวะ เนี่ยมิวเห็นใครเติม Robux มิวก็จะคิดว่าเป็นพี่ปอยโคนี่ เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ้ยไอ้หนู อุ๊ย อุ๊ยเกือบตกแล้วถ้าตัวไม่เยอะเมื่อกี้ตายไปตั้งนานแล้ว อุ้ยตกอีกแล้วดูคน หมั่นไส้จังเลยแสดงว่าคนนั้นเล่นในคอมแน่เลย เฮ้ยอาจจะไม่แน่อาจจะเล่นโทรศัพท์ก็ได้แต่เขาเติม Robux อะ ทุกคนเชื่อวิธีเราจะเอา Robux หรือเดี๋ยวปั๊บบิวจะไปเติม Robux บ้าง ไม่รู้มันต้องไปเอาในเซเว่นเปล่าไม่รู้อะ คือมิวว่าเล่น Roblox มา หลายปีแล้วเหมือนกันแต่ว่าแบบ แต่ว่ามิวไม่เคยที่จะเติมเติมไม่ไม่ เคยที่จะเติม Robux เลยทุกคน สาเหตุที่ไม่เติมคือมันเปลืองเงินทุกคน เก็บเงินไว้ซื้อขนมอะไรดังๆกินดีกว่า ตัวใครมารับผิดชอบเดี๋ยวนี้ อุ้ย มันจะมีสักครั้งไหมที่เราจะผ่านเนี่ย อุ้ย อุ้ยแล้วเมื่อกี้มิวกระโดดไม่ได้ เสียใจด้วยนะคะ คุณไม่ใช่ The Freeze ว้ายตกอีกแล้ว โอ้ my god อะไรนิดๆหน่อยๆก็ตก ปรับกล้องใหม่ นี่มีไดฟุกุด้วยเห็นไหม เดี๋ยววันนี้จะไปถึงไดฟุกุให้ได้ เน่ก่อนจะไปถึงไดฟุกุให้ได้ก่อนอะ กระโดดให้ได้ก่อนเถอะ เราอะอยากคุยกับพี่ปอคนนี้เมื่อคืนอะเราดูไลฟ์พี่ปอ ต่อตั้งแต่ สองทุ่มยัน ห้าทุ่มครึ่งอะเอ้ยห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะทุกคน สนุกอะแล้วพี่เขาแบบ คือมิวว่าพยายามลุ้นมากเลยว่าเขาจะจบตอนไหนคือเราอะรอให้พี่เขาจบไปก่อนแล้วเราก็จะจบตาม ใครเป็น เอฟ ซี พี่ปอยบ้างทุกคน ว้ายเหมียว ตกใจหมดเลยครับนึกว่าอะไร วันนี้มิวคงไม่ถึงไดฟุกุหรอกเอ้ยไดฟุกุโอเค ไม่พูดเดฟุกุปัญญาอ่อนมาก มิวนะมิวนะไม่ใช่ทุกคนนะ เดี๋ยวจะมาด่าเดี๋ยวจะมาหาเรื่องมิวเอา ว้าย โอ้ยมิวจะตกไหมเนี่ยทุกคน อุ้ย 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 เย้ โอ้ยมิวจะไปได้ไหมเนี่ยทุกคน โอเค อุ๊ย อันนี้ก็ยิ่งเล็กกว่าเดิมอีก อุ๊ย อุ๊ยทุกคนมิวตกใจถ้ามิวตกไปอีกละ โอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย